สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการสินค้าชิ้นไหนนะคะ ให้แคปรูปแคปจอ แคปหน้าจอมาว่าสินค้าชิ้นไหนที่คุณต้องการ หากต้องการชิ้นไหนให้ติดต่อมาทางเพจ ทาง Facebook ทาง LINE หรือจะฮอตไลน์สายด่วนโทรมาก็ได้ เจ้โหดยินดีเปิดเก็บปลายทางแล้วนะคะ แต่ถ้าหากส่งเก็บปลายทางแล้วลูกค้าไม่รับเจ๊โหดขอตามล่าค่าถึงบ้านนะคะ เพราะว่าเจ๊เคยเจอลูกค้าสั่งปั๊มอนาคอนด้าประมาณต้นปีก่อน ตอนแรกปั๊มอนาคอนด้ายังไม่ดัง ก็ยินยอมให้เก็บปลายทาง จะเล่าเรื่องสยองขวัญให้ฟัง ลูกค้าไม่ขอเอ่ยนามนะคะ แต่เป็นวิศวกรที่ ไม่ทุกคนนะคะ เป็นแค่คนคนนี้ เจ๊เปิดเก็บปลายทางทุกคนไม่มีปัญหารับสินค้าหมด โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรน่ะไม่มีปัญหาเขาอยากได้ปั๊มจริง เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาสั่งเขารับ แต่มีพี่วิศวกรคนหนึ่งเขาสั่งให้ไปเก็บ เจ๊ก็ว่าเออทำไมวะเป็นวิศวะแทนที่จะมีเงินโอนก่อน เจ๊ก็ไม่ซีเรียสอะเก็บก็เก็บ พอส่งไปปุ๊บกล่องสินค้าลังปั๊มอนาคอนด้าจะแยก1ชิ้น เพลาอีก1ชิ้น ต้องแยกกันส่งนะคะ เพลามันจะไปขดอีกม้วนหนึ่งน้ำหนัก 24 กิโล ส่วนตัวปั๊มอุปกรณ์เนี่ยอีกลังหนึ่ง24 กิโลเหมือนกัน ต้องแยกส่ง2ชิ้น พอส่งไปปุ๊บคำว่า COD เนี่ยมันจะติดเฉพาะลังปั๊มว่ายอดเก็บปลายทางเนี่ยสมมุตินะ 13,500 ไปเก็บปลายทาง 14,000 แต่เพลาเนี่ยก็จะเขียนแต่ชื่อลูกค้าไป ไม่มียอดเก็บ COD คุณเข้าใจความฉลาดของคนที่จบสูงไหม รับเฉพาะเพลาที่ไม่มีค่าเก็บ COD รับไว้ แต่ส่วนหัวปั๊มอนาคอนด้าที่มียอดเก็บ 14,000 ไม่รับตีกลับให้ขนส่งแฟลตตีกลับ แต่ในใบสลิปใบขนส่งน่ะ มันจะเขียนว่าปั๊มอนาคอนด้า2ชิ้น 1 ลังปั๊ม1ลัง และเพลาอีก1เส้น ขนส่งแฟลตก็ไม่รู้ว่าอ่ะชิ้นนี้ไม่รับก็ตีกลับ แต่ชิ้นเนี้ยสินค้ามันไปพร้อมกัน คุณไม่ตีกลับคู่ไง คุณดันให้ลูกค้าไป1ชิ้น เจ๊เลยตามล่าเอาเพลาเส้นเนี้ยกว่าจะได้ตามล่าอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะคะ ความลำบากของเจ๊1ค่าส่งประมาณ800ตีกลับอีก800เป็น 1,600 ขายของบ่ได้กำไรเด้ยังต้องมาเสียค่าตีกลับอีก2เด้ง2รอบ อุ๊ยหลงเว้าลาว เจ๊ฝึกฝนมานานนะคะ ภาษาลาวต้องเข้าใจอาจจะพูดผิดเพี้ยนไปบ้าง คราวนี้เจ๊ก็เลยงดเก็บปลายทางมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่สิ้นปีนี้มอบโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ถ้าใครสนใจสินค้าไหนก็ช่าง เจ๊เปิดเก็บปลายทางให้เลย พิเศษเป็นของขวัญปีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ใครต้องการเก็บปลายทางสินค้าชิ้นไหน แคปหน้าจอทักไลน์มาทางเพจก็ได้ เพจเจ๊ไม่ต้องตกใจนะคะ คนที่ติดตามน้อยน่ะคือลูกค้าเขาพอคนติดตามเยอะ อาจจะมีคนไปกดสเปมกดกลั่นแกล้ง เพจเจ๊โดนปิดไปก็ช่างมันปิดเราก็เปิดใหม่ได้ แต่ยังไงเจ้โหดคนเดิมนะคะ เบอร์โทรนี้เพจชื่อนี้ และคนคนนี้ยังอยู่ให้ติดต่อเบอร์โทรมาเลยก็ได้นะคะ ก็สรุปว่าเจ๊จะเปิดเก็บปลายทางแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อร้านเจ้โหดการเกษตรได้ค่ะ หยุดไหม